Hello, good morning, student in ประถม six. Welcome to English class. สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้มาเจอกับวิชาภาษาอังกฤษอีกแล้วนะคะ English with Kru Nur สำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะก็คือ Keeping yourself clean. Keeping yourself clean อ่ะ keeping ก็คือการดูแลรักษา yourself ก็คือตัวของนักเรียน clean ก็คือความสะอาดอ่าในเนื้อเรื่องนี้เราจะพูดถึงการรักษาความสะอาดของนักเรียนกันนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อเรื่อง เรามาลองเล่นเกมทายคำศัพท์กันก่อนนะคะอ่ะครูจะให้คำศัพท์มาให้นักเรียนเกี่ยวกับการดูแลรักษาความสะอาดของร่างกายนี่แหละค่ะอ่าแต่ครูจะไม่ให้ความหมายนะคะ ครูจะให้นักเรียนเดาดูว่าความหมายของคำคำนั้นคืออะไรอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคำแรกกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งนะคะอ่านักเรียนดูทางซ้ายมือนะคะ คือคำว่า take a shower. Take a shower. อ่านักเรียนลองเดาดูสิคะคำว่า take a shower น่าจะตรงกับรูปไหนอ่า take a shower ก็คือการอาบน้ำฝักบัวตรงกับรูป A นั่นเองอ่านักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ Take a shower. Take a shower. Take a shower. การอาบน้ำด้วยฝักบัว คำที่สอง Wash your face. Wash your face. Wash your face. อ่าน่าจะตรงกับคำไหนคะอ่า face แปลว่าอะไร face แปลว่าหน้าใช่ไหมคะอ่าดังนั้น wash your face ก็คือ ล้างหน้านั่นเอง ตรงกับข้อ E ค่ะอ่านักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ Wash your face. Wash your face. Wash your face. ล้างหน้า คำที่สามนะคะ อ่านักเรียนดูนะคะ Wash your hair. Wash your hair. Wash your hair. อ่ามีคำว่า wash มีคำว่า your เหมือนกันอ่าเหมือนกับข้อเมื่อสักครู่เลยนะคะอ่านักเรียนลองดูสิคะ Wash your hair น่าจะตรงกับรูปไหนอ่านักเรียนดูนะคะ hair แปลว่าอะไรคะลูกอ่า hair แปลว่า ผมอ่าดังนั้น wash your hair ก็คือสระผม ตรงกับข้อ G นั่นเองอ่านักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ Wash your hair. Wash your hair. Wash your hair. สระผม คำที่สี่ Take a bath. Take a bath. Take a bath. อ่า take a bath แปลว่าอะไรคะอ่าข้อแรก take a shower ข้อนี้ take a bath น่าจะแปลว่าอะไรอ่าคำว่า take a bath แปลว่า การอาบน้ำในอ่างอาบน้ำตรงกับข้อ F นั่นเองอ่านักเรียนดูนะคะ การอาบน้ำโดยใช้อ่างอาบน้ำหรือการตัก เราจะใช้คำว่า take a bath. Take a bath อ่านักเรียนอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ Take a bath. Take a bath. Take a bath ก็คือการอาบน้ำในอ่างอาบน้ำคำที่ห้านะคะ Wash your hands. Wash your hands. Wash your hands. อ่ามี wash เหมือนกันเลย แล้วก็คำว่า hands แปลว่าอะไรคะอ่า hands แปลว่ามืออ่าตรงกับรูปไหนอ่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำบ่อยๆเลยช่วงนี้ก็คือ ตรงกับรูป B นั่นเองค่ะ Wash your hands ก็คือล้างมืออ่านักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ Wash your hands. Wash your hands. Wash your hands. นักเรียนอย่าลืมนะคะ hands ต้องเติม s ด้วย เพราะว่าเวลาเราล้างมือ เราจะต้องล้างทั้งสองข้าง ค่ะสองคำสุดท้ายนะคะ คำแรก cut fingernails. Cut fingernails. และคำที่สอง brush teeth. Brush teeth. อ่านักเรียนลองดูสิคะว่าคำไหนจะคู่กับรูปไหนอ่านักเรียนดูที่ cut fingernails ก่อนอ่านักเรียนคิดว่าตรงกับรูปภาพใดคะ อ่า cut ก็คือตัดใช่ไหมคะ fingernails ก็คือเล็บ อ่าคำว่า cut fingernails ก็คือตรงกับภาพ C ตัดเล็บ อ่านักเรียนอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ cut fingernails cut fingernails cut fingernails ตัดเล็บ ดังนั้นอีกรูปหนึ่งอ่าก็คือแปรงฟันรูป D นั่นเองอ่านักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะคำนี้ brush teeth brush teeth brush teeth แปลว่า แปรงฟัน ค่ะคำทั้งหมดที่ครูยกมาให้นักเรียน เป็นพฤติกรรมในการดูแลความสะอาดของร่างกายทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปเรามาบอกความถี่นะคะ ความถี่ว่าเราทำพฤติกรรมในการดูแลรักษาความสะอาดของร่างกายนั้นๆ บ่อยแค่ไหนอ่านักเรียนดูที่ประโยคสีฟ้านะคะ แถบสีฟ้าเขาบอกว่า I cut my fingernails once a week. I cut my fingernails once a week. อ่านักเรียนดูนะคะคำว่า I แปลว่าฉันใช่ไหมคะ cut fingernails เมื่อกี้แปลว่าอะไรคะ แปลว่าตัดเล็บใช่ไหมคะอ่า I cut my fingernails ก็คือฉันตัดเล็บของฉันอ่านักเรียนเน้นดูนะคะคำว่า once a week once a week ข้างหลังนะคะ แปลว่าหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์อ่าคำว่า once แปลว่าหนึ่งครั้ง ส่วนคำว่า a week แปลว่าหนึ่งสัปดาห์อ่าต่อไปนักเรียนดูที่ผู้หญิงนะคะอ่าแถบสีชมพูนะคะ เขาบอกว่า I wash my face three times a day. I wash my face three times a day. อ่าแปลว่าฉันอ่า wash my face ก็คือล้างหน้าของฉันอ่านักเรียนดูที่คำว่า three times a day three times a day อ่าคำว่า three แปลว่าเท่าไหร่คะ three แปลว่าสาม times แปลว่าครั้ง a day ก็คือหนึ่งวันอ่าดังนั้นคำว่า three times a day ก็คือ วันละสามครั้ง หรือสามครั้งต่อหนึ่งวันอ่านักเรียนดูสรุปข้างล่างนะคะ เขาบอกว่าการบอกความถี่เป็นจำนวนครั้ง จะวางอยู่หลังประโยค ต่อไปนะคะจะเป็นการถามถึงความถี่อ่าเราอยากรู้ว่าเพื่อนเราทำสิ่งนี้บ่อยแค่ไหนอ่าเราจะใช้ประโยคนักเรียนดูนะคะ เขาจะใช้ประโยคถามว่า how often how often อ่าคำว่า how often เป็นการถามว่าบ่อยแค่ไหนอ่านักเรียนดูที่ประโยคสีฟ้าข้างบนเขาถามว่า how often do you cut your fingernails a week? How often do you cut your fingernails a week? อ่าเขาถามว่าเธอตัดเล็บของเธอ บ่อยแค่ไหนในหนึ่งสัปดาห์อ่านักเรียนดูนะคะ เขาจะให้คำว่า a week ก็คือกำหนดว่าในหนึ่งสัปดาห์นั้นอ่าคุณตัดเล็บบ่อยแค่ไหน ค่ะเด็กผู้ชายเขาก็ตอบว่า I cut my fingernails once a week. I cut my fingernails once a week. อ่าก็คือฉันตัดเล็บสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ค่ะ ในการตั้งคำถามเพื่อถามถึงความบ่อยหรือความถี่ในการทำกิจกรรมต่างๆนั้น เราจะขึ้นต้นด้วยคำว่า how often how often อ่าเรามาดูตัวอย่างประโยคสนทนาถามความถี่ในการทำกิจกรรมต่างๆ ในการดูแลรักษาสุขภาพกันนะคะอ่านักเรียนดูที่คำถามก่อนเขาถามว่า How often do you brush your teeth a week? How often do you brush your teeth a week? เขาถามว่าเธอแปรงฟันของเธอบ่อยแค่ไหนในหนึ่งสัปดาห์ ค่ะเด็กผู้ชายคนนี้ก็ตอบว่า I brush my teeth every day. I brush my teeth every day. อ่า I ฉัน brush my teeth แปรงฟันของฉัน every day every day ก็คือทุกทุกวันอ่ามีใครแปรงฟันสัปดาห์ละหนึ่งครั้งบ้างคะอ่าคงไม่มีใช่ไหมคะอ่านักเรียนดูที่คำว่า every day นะคะ every day ก็คือทุกวันก็คือทำปฏิบัติทุกๆวัน ต่อไปดูคำถามที่สองนะคะอ่าคำถามเขาถามว่า How often do you take a shower a day? How often do you take a shower a day? อ่าเขาเปลี่ยนจาก a week เมื่อสักครู่นะคะ เป็น a day a day ก็คือตอนหนึ่งวันอ่าเขาถามว่าเธออาบน้ำฝักบัว ตอนหนึ่งวันนั้นบ่อยแค่ไหนอ่าถามว่าในหนึ่งวันนั้น เพื่อนเขาอาบน้ำด้วยฝักบัวนั้นบ่อยแค่ไหนอ่าเรามาดูคำตอบกันนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้ตอบว่า I take a shower twice a day. I take a shower twice a day. อ่ะคำว่า twice ก็คือสองครั้งอ่ะ a day ก็คือในหนึ่งวัน I take a shower twice a day ก็คือฉันอาบน้ำสองครั้งต่อหนึ่งวัน ค่ะ ต่อไปเรามาดูการบอกความถี่กันนะคะ ความถี่หรือจำนวนครั้งนั่นเอง อ่านักเรียนดูตั้งแต่คำแรกเลยนะคะ คำแรกสีแดงนะคะ every day every day every day แปลว่าทุกวัน อ่า สิ่งไหนที่เราทำทุกวัน เราก็จะบอกว่า every day คำที่สอง once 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 ก็คือหนึ่งครั้ง อ่าหนึ่งครั้ง อาจจะตอบเป็นหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ หรือหนึ่งครั้งต่อวันก็ขึ้นอยู่กับคำตอบของนักเรียนนะคะ ถ้านักเรียนบอกว่า once a day once a day ก็คือวันละหนึ่งครั้ง แต่ถ้าเป็น once a week once a week ก็คือสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ต่อไป twice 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 อ่ะ twice ก็คือสองครั้ง อ่ะ twice a day สองครั้งต่อหนึ่งวัน หรือ twice a week ก็คือสัปดาห์ละสองครั้ง ต่อไปคำที่สาม three times three times อ่ะ three times อ่ะ three ก็คือสามใช่ไหมคะ times ก็คือครั้ง อ่ะก็คือสามครั้ง อาจจะเป็น three times a day ก็คือวันละสามครั้ง หรือ three times a week สัปดาห์ละสามครั้งก็ได้ อ่าและอีกคำหนึ่งนะคะ four times four times อ่า four ก็คือสี่ times ก็คือครั้ง อ่าก็เหมือนกันเลยก็คือสี่ครั้ง อ่า four times a day วันละสี่ครั้ง หรือ four times a week สัปดาห์ละสี่ครั้ง อ่าถ้ามากกว่านี้นักเรียนก็ใช้เป็นใส่จำนวนและ times ข้างหลังนะคะอ่าตั้งแต่สามครั้งเป็นต้นไปเราสามารถใส่จำนวนจุดๆๆแล้วก็ times เป็นการบอกจำนวนครั้งหรือความถี่นะคะ ค่ะต่อไปนะคะ นักเรียนเอาใบงานขึ้นมานะคะ เปิดไปหน้าที่ สิบ เรื่อง Keeping Yourself Clean อ่าในหน้านี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนวาดภาพการรักษาความสะอาดของร่างกายในกรอบ แล้วเติมคำในประโยคด้านล่างผังความคิดให้สมบูรณ์อ่านักเรียนดูนะคะ ในกรอบมีอยู่สามกรอบใช่ไหมคะอ่านักเรียนจะต้องวาดภาพตามที่ครูกำหนดนะคะ นักเรียนดูข้อความข้างล่าง เขาบอกว่า I wash my hands อ่านักเรียนดูนะคะ wash my hands แปลว่าอะไรแล้ว คำที่สอง I brush my teeth และคำที่สาม I take a bath อ่าในสามข้อนี้ข้างหลังให้นักเรียนเติมความถี่ลงไปนะคะว่านักเรียนทำบ่อยแค่ไหน ค่ะสำหรับคาบนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ See you again next time. Goodbye.